เมื่อกี้มันจะมีโพสต์หนึ่งอยู่ในแฟนคลับคอมบักกันนี่มัน บักกันที่ไม่ได้โพสต์ว่า บัตที่ ผมตั้งวงแล้วคณะ คณะอื่นใหญ่มากเกิดเป็นเหตุวงเขาเจงคือว่าคิดเบิงแน่ บักกันนี่มันเป็นเม่นข่อยอยู่ในกลุ่มอีสานนครศรีว่าให้มันดีแต่น้อง น้องมึงกับมึงอะล่ะ มึงก็คือกันให้มันดีแต่มึงกับแม่มึงน่ะ เอ้ย ก็เป็นสิทธิ์เก่ง จะบอกให้นะมันไม่เหมือนกันตรงไหนเมื่อกี้พูดไปแล้วเรื่องความลับของบอสโนต บอสโนตนะ อีสานนครศิลป์ก่อตั้งมาจากอีสานนิวเจนอีสานนิวเจน ทำไมฉันถึงได้ทำอีสานนครศิลป์ฉันบอกแล้วว่าอันนี้ต้องขอบคุณเฮียหน่อยเลยเพราะว่าเฮียหน่อยเนี่ยแล้วขอมาเรามาเห็นให้วงการหมอลำเนี่ย แบบตื่นตัว ตื่นตัวแล้วทุกคนได้เห็นการแผนของเฮียหน่อยทุกคนศิลปินกลุ่มหนึ่งอีสาน อีสานนิวเจนนี่เกิดจากการออดิชั่น เกิดจากการที่เฮียหน่อยออดิชั่นนะไม่ใช่เกิดจากการที่เฮียหน่อยไปหาทาบทามใครมานะไม่ใช่นะต้องเข้าใจก่อน ว่าเกิดจากการที่เฮียหน่อยไปออดิชั่นมา